สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตรถทางร้านกันนะครับทางร้านก็จะมีรถอีกหลายคันมากเลยนะครับผมฝั่งนี้ก็เหลืออีกหลายคันนะครับและข้างในก็เหลืออีกหลายคันนะครับและก็จากญี่ปุ่นก็กำลังเข้ามาอีกหลายตู้นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะมีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถขุดแบรนด์ของ Cat 303 CR นะครับผมครับผมสำหรับคันนี้ครับทางบริษัทเราเปลี่ยนแท็กให้ใหม่นะครับแล้วก็มีใบมีดตันนะครับผมและสำหรับคันนี้นะครับ มีลาย piping มาให้ด้วยนะครับบุ้งกีสวยๆเลยครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องของ Mitsubishi 3 สูบนะครับผมสภาพเครื่องแห้งๆเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็ปั๊มก็แห้งๆเลยนะครับปั๊มนิ้วแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับ control จะอยู่ข้างแล้วนะครับผมแล้วก็ control ก็จะเป็น control น้ำมันนะครับ safety ทำงานปกตินะครับผมทั้งสองข้างนะครับ safety ยังทำงานได้นะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกบูชสลักเราก็ทำให้แน่นหมดแล้วนะครับก็คือลูกค้าไปก็คือใช้งานได้เลยนะครับแต่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือทางบริษัทเรานะครับจะ recheck รถทุกรอบก่อนส่งลูกค้านะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีรั่วซึมนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมรถสวยๆเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ระบบ safety ปกตินะครับ เลขไฟฟ้านะครับผม ระบบทำงานปกตินะครับ ไม่มีแรงดีนะครับเกียร์ปั๊มแรงดีเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินหน้าถอยหลังดูนะครับ เดินหน้าถอยหลังปกตินะครับผม สำหรับคันนี้มีตอกกับกระต่ายด้วยนะครับแต่จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเอานะครับผม เอวแน่นๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูปั๊มกันนะครับ บุ้งกีนะครับ อามเข้าอามออกนะครับ บูมนะครับแรงดีเลยสำหรับคันนี้นะครับ ไฟส่องสว่างทำใช้งานปกตินะครับผม สวิงบูมโอเคเลยนะครับเฮ้ยมอเตอร์สวิงครับโทษทีครับสวิงเอวครับ สวิงบูมก็ใช้งานปกตินะครับ อันนี้สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เต่านะครับ โทษทีครับกระต่ายอันนี้เต่า อันนี้เต่านะครับผม เดินจากปกตินะครับผม อันนี้กระต่ายนะครับ